สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการหาค่าประมาณผลลัพธ์ของการบวกและก็การลบทศนิยมนะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสาม นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสาม โจทย์ให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ โจทย์ให้ตัวเลขมานะคะ แล้วก็หาค่าประมาณของผลลัพธ์ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หกจุดหนึ่งแปด บวกกับ แปดจุดสามสี่เจ็ด นะคะ โจทย์ให้นักเรียนหาค่าประมาณ เป็นจำนวนเต็มนะคะอ่ะคุณครูก็ตั้งการหาค่าประมาณ ตั้งการบวกทศนิยมนะคะ ได้มาเป็น หกจุดหนึ่งแปด นะคะ บวกกับ แปดจุดสามสี่เจ็ด ซึ่งตัวตั้งเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง แล้วก็ตัวบวกนะคะ เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ทศนิยมไม่เท่ากันนะคะ คุณครูก็เลยเติมให้ หกจุดหนึ่งแปด เป็น หกจุดหนึ่งแปดศูนย์ เพื่อให้หลักทศนิยมมีค่าเท่ากันนะคะ คุณครูก็บวกเลขปกติเลย ศูนย์บวกเจ็ด ได้เจ็ดนะคะ แปดบวกสี่ได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสามได้สี่ทดหนึ่งเป็นห้านะคะ แล้วก็หกบวกแปดได้สิบสี่นะคะ หลักการบวกทศนิยมนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะอ่ะข้อนี้นะคะ คุณครูก็ได้มาเป็น สิบสี่จุดห้าสองเจ็ด แต่โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม สิบสี่จุดห้าสองเจ็ด จำนวนเต็มอยู่ตรงไหน จำนวนเต็มจะอยู่หน้าจุดทศนิยมนะคะ ได้เป็น สิบสี่ หาค่าประมาณนักเรียนจะต้องรู้ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขห้า แสดงว่า สิบสี่ ก็จะต้องเพิ่มหนึ่งค่านะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ สิบสี่จุดห้าสองเจ็ด คุณครูก็ได้ค่าประมาณเป็น สิบห้า นะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายค่าประมาณให้เรียบร้อยนะคะ สุดท้ายเลยคุณครูก็ตอบมา ดังนั้น หกจุดหนึ่งแปด บวกกับ แปดจุดสามสี่เจ็ด นะคะ มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มก็คือ สิบห้า นะคะ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง อ่ะตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสาม นะคะ โจทย์บอกว่า สิบจุดเก้าแปด ลบ เจ็ดจุดห้าสามแปด นะคะ โจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งอ่านักเรียนก็ตั้ง ลบเลยนะคะ สิบจุดเก้าแปด เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง แต่ว่า เจ็ดจุดห้าสามแปด เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง คุณครูก็เลยเติม ศูนย์ เป็น สิบจุดเก้าแปดศูนย์ นะคะ เพื่อให้หลักตรงกัน แล้วก็ตำแหน่งทศนิยมตรงกันนะคะ ตัวแรกนะคะ เวลาเราลบเราจะลบจากด้านขวามือสุดนะคะ ก็คือลบจากหลังสุดมานะคะ ตัวแรก ศูนย์ลบแปด ไม่ได้ ศูนย์ ก็ต้องไปยืม แปด แปด ตรงนี้ก็เลยเหลือ เจ็ด ศูนย์ ตรงนี้ก็เลยเป็น สิบ นะคะ สิบลบแปด เหลือ สอง ต่อไป เจ็ดลบสาม เหลือ สี่ เก้าลบห้า เหลือ สี่ เจอจุดใส่จุดนะคะ สิบลบเจ็ด เหลือ สาม แสดงว่าลบมาแล้วคำตอบก็คือ สาม มจุดสี่สี่สอง แต่โจทย์ให้ตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ คุณครูก็หาค่าประมาณมา ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ สามจุดสี่ เวลาตอบค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นักเรียนจะต้องดูตำแหน่งที่สองนะคะ ตำแหน่งที่สองเป็นเลขสี่นะคะ เลขสี่ไม่ถึงห้า เพราะฉะนั้น คำตอบก็ไม่ต้องปัด คำตอบก็คือคำตอบเดิมนะคะ ตอบค่าประมาณเป็น สามจุดสี่ นะคะ คุณครูก็ตอบมาดังนั้น สิบจุดเก้าแปด ลบ เจ็ดจุดห้าสามแปด มีค่าประมาณเป็น สามจุดสี่ นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่สองหน้าที่ หกสิบสาม นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สาม ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งสาม ลบกับ สิบห้าจุดเจ็ดสามห้า โจทย์ให้นักเรียนตอบเป็นค่าประมาณทศนิยมสองตำแหน่ง อ่ะ คุณครูก็ตั้ง ลบเลยนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งสาม ลบกับ สิบห้าจุดเจ็ดสามสี่ ตัวแรก สามลบสี่ไม่ได้ สามต้องวิ่งไปยืมหนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้ก็เลยเป็นศูนย์ สาม ตัวนี้ก็เลยเป็นสิบสาม สิบสามลบสี่ได้เก้านะคะ ศูนย์ลบสามไม่ได้ ศูนย์ต้องไปยืมห้า ห้าเลยเหลือ สี่นะคะ ศูนย์ก็เลยเป็นสิบ สิบลบสามเหลือเจ็ดนะคะ สี่ลบเจ็ดไม่ได้ สี่ก็ต้องไปยืมเจ็ด เจ็ดเลยเหลือหก สี่ตรงนี้ก็เลยเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบเจ็ดได้เจ็ดนะคะ เจอจุดใส่จุดนะคะ หกลบห้าได้หนึ่ง สองลบหนึ่งได้หนึ่ง คำตอบก็คือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ แต่ว่าโจทย์ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อ่ะ ทศนิยมสองตำแหน่งอยู่ตรงนี้ เวลาตอบให้ดูตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามเป็นเลขเก้า แสดงว่าเลขเจ็ดต้องเพิ่มหนึ่งค่า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ค่าประมาณนะคะ ได้เป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด นะคะ โจทย์ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นักเรียนก็ตอบเป็นสองตำแหน่งมาให้คุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งสาม ลบกับ สิบห้าจุดเจ็ดสามสี่ ค่าประมาณสองตำแหน่งก็คือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด นะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสาม เช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสี่ หกสิบสี่ ข้อที่สองใหญ่นะคะ โจทย์ให้เติมคำตอบ โจทย์บอกว่าให้หาค่าประมาณ โจทย์ให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม หนึ่งคำตอบ และเป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง สองคำตอบ และเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง สามคำตอบ แสดงว่าโจทย์ถามมาทั้งหมด สามคำถาม นักเรียนจะต้องตอบ สามคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ถามว่า สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์สี่ บวกกับ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ คุณครูก็ไปทดข้างนอกมา คุณครูก็บวกมาแล้ว สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์สี่ บวกกับ ห้าสิบเจ็ด จุดเก้าแปดศูนย์ นะคะตำแหน่งไม่มีคุณครูก็เลยเติมศูนย์ไปนะคะเพื่อให้ตำแหน่งเท่ากันแล้วก็หลักตรงกันคุณครูก็บวกมา อ่ะคุณครูก็บวกมานะคะสี่บวกศูนย์ได้สี่ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดทดอีกหนึ่งเป็นเก้า สามบวกห้าได้แปดอ่าแสดงว่าคุณครูก็บวกมาแล้วคำตอบก็คือ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดแปดสี่ อ่ะอันนี้คือคำตอบนะคะแต่ว่าโจทย์ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วก็เป็นทศนิยมสองตำแหน่งอ่ะคุณครูก็ประมาณค่ามา ตอบนะคะ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดแปดสี่ ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มอยู่ตรงนี้จำนวนเต็มอยู่ข้างหน้าจุดทศนิยมจะตอบเป็นจำนวนเต็มนักเรียนต้องดูตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดมากกว่าห้าแสดงว่าแปดสิบเก้าต้องเพิ่มหนึ่งค่าก็เลยตอบเก้าสิบนะคะอันนี้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มต่อไปประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งหนึ่งตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะคะ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด จะตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนักเรียนต้องดูตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองเป็นเลขแปดแสดงว่าเลขเจ็ดต้องเพิ่มหนึ่งค่าคำตอบก็คือ แปดสิบเก้าจุดแปด นะคะและสุดท้ายให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งทศนิยมสองตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะคะทศนิยมสองตำแหน่งเวลาตอบเป็นค่าประมาณทศนิยมสองตำแหน่งให้ดูตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สามเป็นเลขสี่ซึ่งเลขสี่น้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นเลขแปดคงไว้เหมือนเดิมนะคะจำนวนเดิมก็คือ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดแปด อ่าโจทย์ถามสามคำถามถามจำนวนเต็มถามเป็นค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งโจทย์ถามสามคำถามนักเรียนก็ต้องตอบเป็นสามคำตอบมาให้ครูนะคะนักเรียนก็ตอบมา จำนวนเต็มได้เท่าไหร่จำนวนเต็มก็คือค่าประมาณเป็นเก้าสิบ ค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ แปดสิบเก้าจุดแปด และค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดแปด นั่นเองค่ะ